เปิดตัว Moto G30 และ G10 จัดจอ 90Hz แบต ห้าพันมิลลิแอมป์ พร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว เริ่มต้น ห้าพันสี่ร้อย บาท ก็หลังจากที่ทาง Moto มีการปรับกลยุทธ์การตลาดใหม่ทำให้เราได้เริ่มเห็นมือถือ Motorola ที่มาพร้อมสเปคที่ค่อนข้างคุ้มค่าราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ล่าสุดก็มีการเปิดตัวมือถือ สอง รุ่นใหม่มาในชื่อ Moto G30 และ G10 สำหรับ Moto G30 ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ถึงแม้ว่าหน้าจอให้ความละเอียดแค่ เอช ดี Plus แต่เขาให้ค่า refresh rate สูงถึง 90Hz เลยทีเดียว ส่วนตัวชิปจะใช้ Snapdragon หกหกสอง แรมให้มา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีระบบ fast charge ยี่สิบ วัตต์ ซึ่งทาง Motorola เขาเคลมไว้สามารถใช้งานได้นานถึง สอง วันเลยทีเดียว ส่วนการถ่ายภาพก็มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว ตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีเทคโนโลยี Quad Pixel Tech เป็นการรวม สี่ พิกเซลเล็กเป็น หนึ่ง พิกเซลใหญ่สำหรับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับช่วยเพิ่มความสว่าง แล้วก็มีเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล กว้าง หนึ่งร้อยสิบแปด องศา เลนส์ macro และเลนส์ depth สำหรับการถ่ายภาพและลายหลัง ส่วนกล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้านพิกเซลสำหรับ Moto G10 ตัวนี้ดีไซน์โดยรวมแล้วคล้ายกับ Moto G30 เลยนะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนสเปคบางส่วนสำหรับหน้าจอแสดงผลก็ให้มา หกจุดห้า นิ้วเหมือนกันนะครับ ความละเอียด เอช ดี Plus เหมือนกัน แต่ค่า refresh rate ลดลงเหลือ หกสิบ Hz นะครับ ส่วนตัวชิปจะใช้ Snapdragon สี่หกศูนย์ แรมให้มา สี่ กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในเรื่องของการถ่ายภาพก็ให้กล้องหลังมา สี่ ตัวเหมือนกัน แต่จะปรับความละเอียดกล้องลงเหลือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับสำหรับตัวหลัก ส่วนตัวอื่นๆยังเหมือนกันนะครับ และกล้องหน้าก็ปรับลงเหลือ แปด ล้านพิกเซล ส่วนราคาวางจำหน่าย Moto G30 เปิดราคาในยุโรป หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูโร ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท และ Moto G10 เปิดราคาในยุโรป หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโร ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท คาดว่าถ้าเข้าไทยราคาน่าจะถูกกว่านี้เล็กน้อยนะครับ และแน่นอนตัวนี้วางจำหน่ายในไทยด้วยนะครับ เพราะผ่านการรับรองจากกสทช.ในบ้านเราเรียบร้อยแล้ว จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องคอยติดตามกัน เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ